วันนี้ครูเรียกนักเรียนเข้าเรียนแล้วนะคะ เอาเสียงแค่นี้แหละ เสียงอะไร ยังไม่ได้เฉลยกันเลยนะคะ เพราะว่ายังเรียนวิทยาศาสตร์ไม่ถึงสักทีนึง รอรอเดี๋ยวสักวันต้องถึงนะคะ เอาละ สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วก็วันนี้เราก็ยังคงเรียนหน่วยที่ 7 นะคะ หน่วยที่ 7 เป็นหน่วยสุดท้ายในหนังสือนะคะแต่ไม่ใช่หน่วยสุดท้ายที่จะเรียนในเทอมนี้ยังเหลือบทที่ 5 อีก 1 บทนะคะเพราะว่าบทที่ 5 ยากสุดเลยเอาไว้หลังสุดนะคะ บทที่ 7 การวัดน้ำหนัก คราวนี้เรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นการวัดน้ำหนัก แต่ไม่ได้วัดโดยเรานะคะ วัดโดยสถานการณ์จำลองตามโจทย์ที่ให้มานะคะ โจทย์บอกว่าหน่วยน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน คำว่าหน่วยน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานก็แปลว่ายังไม่ได้ใช้กิโลในการชั่ง แต่ใช้สายตาในการมองนะคะ มองว่าข้างซ้ายกับข้างขวา ข้างไหนมันหนักมากกว่าน้อยกว่า ตามที่เราได้เรียนไปแล้ว คุณครูบอกแล้วว่าสิ่งที่น้ำหนักมากกว่า ก็จะอยู่ด้านล่าง สิ่งที่น้ำหนักเบาคานน้ำหนักมันก็จะเด้งไอ้ส่วนที่เบาน่ะลอยขึ้นไปบนฟ้า เหมือนที่ครูยกตัวอย่างว่ากระติบนั่งกับมุกใช่ไหมคะกระติบอยู่กับที่เลยมุกลอยขึ้นไปเลยแบบนี้เป็นต้น กระติบบอกว่าขำนะคะ เอาละมาดูนะคะ เพราะเรื่องจริงอะกระติบนะ นั่งกับใครคนนั้นลอยหมดเลย สู้กระติบไม่ได้นะคะ ติ๊บบอกฉันหนักกว่าใคร โอเค เติมตัวเลขแสดงจำนวน คราวนี้นักเรียนจะสังเกตว่า เอ๊ะ จะนับได้ยังไงอะ ให้กิ่งไม้มา เขาให้ดูอย่างนี้นะคะ คิดเหมือนครูเลย ครั้งแรกที่ครูเห็นรูปภาพนะคะ คุณครูก็คิดเหมือนหนูนะ แต่ว่าคุณครูเตรียมการสอน คุณครูดูล่วงหน้าแล้ว คุณครูอ่านโจทย์แล้วก็เลยเข้าใจ เอ๊ะ นับยังไง จะดูยังไงกิ่งไม้ นี่ ต้องไปดูโจทย์ข้างล่างค่ะ โจทย์เขาถามว่าไอ้กิ่งไม้หนึ่งกิ่งเนี่ย มันหนักเท่ากับ ฝาขวดกี่ฝา โอ้ ครูก็เพิ่งจะรู้ว่าในรูปที่เขาวาดมาเนี่ยคือฝาขวดนะคะ มองไม่ออกอะตอนแรกอะ นี่ว่าจะบอกเด็กว่าตัวอะไรวะ อ้าว เขาบอกว่าฝาขวด ฝออาฝา ขออัวดอขวดนะคะ นักเรียนจะสังเกตคำว่าฝออาฝาเนี่ยธรรมดา เรียนไปแล้ว แต่ขออัวดอขวดเนี่ย นักเรียนจะสังเกตว่าสระอัวก็หายไปแล้วมีดอเด็กมาด้วย เดี๋ยววันนี้ข้อกังขาใดๆนะคะ เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดจะจบในวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะสอนมาตราตัวสะกดนะคะ ทั้ง 8 แม่เลยนะคะ เพราะว่าครูใช้เวลาเกริ่นมา 2 เดือนแล้วนะคะ วันนี้ถึงเวลาจะได้เรียนจริงๆแล้วนะคะ แต่ว่า แบบฝึกบางคนยังอยู่ที่คุณครูคาดว่าเดี๋ยวคงมารับกันนะคะเอาล่ะมาดูว่าฝาขวดมีกี่ฝา 1 2 3 4 5 6 7เอามี7ก็ใส่7ค่ะไม่ต้องคิดมาก ครั้งเดียวจบเลยนะคะผ่านนะคะข้อต่อไปถามอีกว่าไอ้กิ่งไม้1กิ่งเนี่ย ก็เป็นกิ่งไม้ของข้อต่อไปนะคะ มันจะคนละกิ่งหรือกิ่งเดียวกันก็ช่างมันค่ะเขาบอกว่าหนักเท่ากับกี่ลูกแก้วเรามานับลูกแก้วด้วยกันค่ะ1 2 3 4นับได้4ก็เขียน4ค่ะ คณิตศาสตร์ครูบอกอย่างอย่าทำอะไรหลายรอบนะพยายามนับให้มั่นใจรอบเดียวจบเลยคือคนเก่งจะต้องเร็วและถูกนะคะ อย่ามานับยืดยาด5รอบ6รอบแล้วค่อยเขียนคำตอบไม่มีประโยชน์นะคะจะทำให้สมองนั้นคิดว่าตัวเราเนี่ยไม่มั่นใจแล้วจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อย่าฝึกทำอะไรซ้ำๆนะคะคือถ้าฝึกซ้ำๆต้องเป็นภาษาไทยนะอ่านซ้ำๆเขียนซ้ำๆจนเขียนถูกแต่คณิตศาสตร์ไม่ใช่นับให้ชัวร์แล้วเขียนลงไปเลยนะคะอ้าวเขาถามว่าไอ้ส้มโอผลเนี้ยเขาเปลี่ยนแล้วนะเขาบอกส้มโอผลเนี้ยหนักเท่ากับกี่ลูกแก้ว นักเรียนก็ไปนับลูกแก้วค่ะ1 2 3เวลานับเนี่ยทำไมคุณครูต้องขีดให้รู้ว่านับไปแล้วนะคะ เพราะว่านักเรียนหลายคนน่ะนับแบบไม่ขีดแล้วก็นับย้อนไปย้อนมาเลยได้ไม่เท่าครูไงคะอ้าวคุณครูลบให้ดูใหม่นะอ้าว บางคนบอกว่าหนูจะนับจากบนสุดได้ไหมได้นับไงก็ได้แต่นับแล้วขีดมานะคะ1 2 3 4 5 6อ่ะครูลบนะนับจากบนได้6แล้วนับจากล่างล่ะ1 2 3 4 5 6 7เอ๊ะยังไงกันแน่อ้าวดูซิว่ามันเงาข้อไหนแน่เอานับดีๆนะ ข้อนี้ที่ครูนับจากข้างบนเพราะว่ามันมีเงาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีเงา1 2 3นักเรียนต้องคิดว่าลูกแก้วมันลูกเท่าๆกันแหละค่ะ4 5 6ก็ได้6ลูกนะคะบางครั้งเราต้องดูว่าจะนับยังไงให้มันนับง่ายอะคะจากบนลงล่างซ้ายไปขวาก็แล้วแต่นักเรียนคิดว่าถนัดยังไงนะอ่ะข้อต่อไปนะถามว่าส้มโอ โอ้ไม่เห็นจะเหมือนส้มโอเลยเขาบอกส้มโอก็ส้มโอนะอ่ะเขาถามว่าหนักเท่ากับกี่บล็อกไม้ ถ้านับแบบนี้ครูจะนับล่างขึ้นบนนะครูถนัดแบบนี้นักเรียนจะถนัดนับไงก็นับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10การนับต่อเนื่องแบบนี้จะทำให้เราไม่หลงนะคะอย่านับโดดไปโดดมาก็ได้เท่ากับ10บล็อกไม้ นักเรียนดูคุณครูนับใหม่นะ คำว่านับแบบนี้จะได้ไม่โดดไปโดดมาคืออะไรดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นักเรียนจะเห็นว่าคุณนับต่อขึ้นไปเลยนะคะอย่านับจิ้มตรงนู้นทีตรงนี้ทีไม่รู้จิ้มตรงไหนจำไม่ได้นะคะอ้าว10บล็อกไม้ผ่านนะคะ คราวนี้มันยากอยู่ตรงข้างล่างนี่ คุณครูจะไม่ทำให้อ่ะ จะแนะนำให้นิดเดียวอ่ะ คุณครูจะทำหน้าจอให้เล็ก พอเล็กนะก็สุดยอดเลยนะคะ คุณครูก็ทิ้งมันไปในอากาศเลย อ้าว นักเรียนจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ย เขามีคำถามก็ต้องอ่านก่อนค่ะ ถึงจะทำได้ เขาถามว่าไอ้ลูกแก้วเนี่ย เรามาดูลูกแก้วในกรอบนี้ก่อนคนละอันกันแล้วนะนักเรียนไอ้ข้างบนเนี่ยก็เสร็จไปแล้วนะ แต่กรอบนี้เป็นกรอบพิเศษนะ เหมือนว่าเขา ต้องการอยากจะรู้เนี่ยไอ้กรอบเนี้ยเป็นของข้อนี้ข้อเดียวเลย ไม่เกี่ยวกับข้างบนนะ ต้องบอกว่า ไม่เกี่ยวทำไมคุณครูถึงบอกอย่างนั้นนักเรียนสังเกตไหมว่ากรอบบนเนี่ยเขาก็เป็นข้อใครข้อมันไปแล้ว บางครั้งโจทย์ก็ทำให้นักเรียนงงนะคะอันเนี้ยก็เป็นถามของข้อนี้จากรูปในนี้นี่ จากรูปที่เกี่ยวข้องในกรอบนี้เท่านั้นอย่าไปเอาข้างบนมาดึงเกี่ยวข้องเดี๋ยวทำผิด เขาถามว่าลูกแก้วในนี้มีกี่ลูกเรามานับก่อน 1 2 3 4แล้วเราเขียนไว้บนนี้เลยเพราะเดี๋ยวเขาให้เปรียบเทียบค่ะแล้วมาดูบล็อกไม้ค่ะ1 2ครูเปลี่ยนสีนะมันมองไม่เห็น1 2โอ้โหขนาดสีนี้ยังมองไม่เห็นเลยอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีใหม่ เอาเฉื่อยฉายกว่าเดิมอ่ะ1 2 3เวลานับเนี่ยเราเบี่ยงได้นะคะคำว่าเบี่ยงอ่ะเพื่อไม่ให้จุดมันต่อกันนะเราจะได้เห็นนะ1 2 3 4 5 6ต้องนับแบบชาญฉลาดนะ6อ่ะไปนับบล็อกไม้อีกรูปหนึ่ง1 2 3นักเรียนจะเห็นว่าครูไม่เอาจุดตรงกันเดี๋ยวมันงงนะ4 5 6อันนี้ก็6เหมือนกัน เดี๋ยวเลข6เขียนใหม่นะมันไม่ชัดอ่ะไปดูอันต่อไปไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไรนับไปก่อน1 2 3 4 5 6 7ภาพนี้เป็นภาพที่แย่มากเลยนะคะมองไม่เห็นเลยว่าเป็นอะไรนะ คืออาจจะเป็นว่าในหนังสือนักเรียนน่าจะชัดกว่าครูนะแต่ของครูเนี่ยมันเอากล้องถ่ายมาจากหนังสือทีนึงกล้องครูอาจจะดีไม่พอมันเลยไม่ชัดมากอ่ะคราวนี้ นักเรียนจะสังเกตว่า อันเนี้ย ภาษาไทยอ่ะ เขาให้ไอ้ลูกๆอย่างเงี้ยเขาในโจทย์ข้อนี้เขาถือว่าอันเนี้ยคือลูกแก้ว เขาไม่ได้เขียนให้มานะคุณครูบอกนักเรียน ส่วนอันเนี้ย เขาบอกว่าเขาเรียกว่าฝาขวด ถ้าถามว่าอ้าวแล้วคุณครูไปเอาคำพวกนี้มาจากไหนอะเอามาจากข้างบนนี่ไง เนี่ยนักเรียนจะสังเกตไหมว่าอีตัวเนี้ย เขาเรียกว่าลูกแก้ว เนี่ยก็ข้างบนเขาเขียนมางี้อะเราต้องเรียนแบบสิ่งที่เรียนไปแล้วนะส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่าฝาขวด เนี่ย อ่ะเพราะฉะนั้นหน้าตามันเหมือนกับข้างบนเราก็จึง ไปเรียนแบบใช้ข้างล่างนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนตัวหนังสือมาให้ใต้รูปอ่ะโอเคนะ ส่วนอันนี้ ก็เรียกว่าบล็อกไม้ตามด้านบนนะคะคุณครูไม่โยงนะคุณครูไม่ชอบรูป เลื่อนหน้าจอขึ้นลงนะครูก็ตาลายว่าครูต้องเขียนด้วยอ่ะบล็อกไม้เมื่ออันนี้เรียกบล็อกไม้อันนี้ก็บล็อกไม้ไม่เขียนนะอะไรที่ทำซ้ำๆอย่าทำเลยเสียเวลาอ่ะเรามาดูกันเขาถามยังไง เขาถามลูกแก้ว เมื่อเขาถามลูกแก้วแปลว่าประเด็นที่เราสนใจคือลูกแก้วนี่ก่อน เพราะลูกแก้วมีที่เดียวเราใส่เลข4เลยค่ะ ยังไม่ต้องคิดอะไรนะใส่เลขก่อนค่ะ ยังเขาถามบล็อกไม้ บล็อกไม้ไหนอะเรียนก็จะถามครูว่าอ้าวครูแล้วบล็อกไม้ไหนบล็อกไม้มีตั้งหลายบล็อกนี่ไง ก็ลูกแก้วมันอยู่บล็อกไม้นี้ มันก็ต้องเปรียบเทียบลูกแก้วกับบล็อกไม้นี้นะคะเพราะฉะนั้นบล็อกไม้นี้มีเท่าไหร่เนี่ย มีเท่าไหร่คะ เรียนมีเท่าไหร่ มหัศจรรย์มากเลยนะคะครูโดนมันนะ เดี๋ยวคุณครูเอามันกลับไปที่เดิมเมื่อครูพามันมาได้ครูพามันกลับไปได้นะคะเท่ปะล่ะ เมื่อมันหายครูก็พามันกลับไปอีก ใหม่ มันดื้อนะเนี่ย เละตุ้มเป๊ะอ่ะ ลบ อ่ะเขียนใหม่ อ่ะ อันนี้มันเท่ากับ6ก็เขียน6ค่ะ ครูขาเลข4มันเหินฟ้าช่างมันค่ะเขียนใหม่ อ้าว ต่อไปถามบล็อกไม้กับฝาขวด ซึ่งบล็อกไม้กับฝาขวดที่ถามนี่คือตัวนี้ เดี๋ยวจะจบแล้วนะคะนักเรียนมันยากนะคะหน้านี้ นักเรียนมาดูบล็อกไม้กับฝาขวดจะเป็นฝั่งนี้นะคะ บล็อกไม้ก็จะมีอยู่พอดีว่ามันมีอยู่6อะค่ะ พอดีมันไปเท่ากับอีกข้างหนึ่งก็ช่างหัวมันนะคะ มัน6ก็6ค่ะ แล้วฝาขวดด้านนี้มีเท่าไหร่นักเรียนบอกครูว่าครูครับ7ครับก็เขียน7ไป คำถามสุดท้ายถามว่า แล้วไอ้ลูกแก้วคนนี้เริ่มกวนประสาทเราเล็กน้อยแล้วนะคะมันถามเรานี่มันถามเรานี่ มันถามว่าแล้วไอ้เจ้าลูกแก้วอ่ะถามลูกแก้วหนูใส่สีก่อนเลยค่ะ มันถามว่าแล้วไอ้เจ้าลูกแก้วน่ะมันเท่ากับฝาขวดไหมเห็นไหมมันถามออกไปนอกกรอบหนุ่มทะลึ่งมาถามคนละที่นี่ เราก็เลยบอกว่าอ้าวก็ฝาขวดมันมี7น่ะ ลูกแก้วมันมี4อ่ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงมันหนักเท่ากันไหมใครตอบครูได้ ครูจะตอบเธอว่าครูไม่รู้ นักเรียนรู้ไหมว่าทำไมคุณครูถึงตอบว่าไม่รู้ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าน้ำหนักของลูกแก้วเนี่ยมันเท่าไหร่เพราะอันนี้มันเทียบกับบล็อกไม้ แล้วหรือนักเรียนจะตอบว่ารู้ คุณครูถามนักเรียนนะ ดูดีๆนะ คุณครูยังไม่ได้ตอบนะ คุณครูบอกว่าจะตอบว่าไม่รู้หรือรู้ ฟังดีๆนะ เอาดูนะ อีลูกแก้ว4ลูกนี้หนักเท่ากับบล็อกไม้6อัน โอ้ นี่คือความซับซ้อนของคณิตศาสตร์ป.1 นะ ครูสงสารเธอที่สุดเลย ลูกแก้ว4ลูกนี้หนักเท่ากับบล็อกไม้6อัน ในเวลาเดียวกันไอ้บล็อกไม้6อันเนี่ย เธอดูนะ ซึ่งมันก็คือ6อันเท่ากับอันนี้ แล้วขนาดของบล็อกไม้ก็เท่ากันด้วย มองด้วยตาเอานะ เพราะเขาบอกว่าใช้หน่วยวัดมาตรใช้หน่วยวัดที่ไม่ใช่มาตรฐาน แปลว่าหน่วยวัดที่ไม่ใช่มาตรฐานเนี่ยหน่วยที่วัดนี่คือลูกตานักเรียนเนี่ย คือสายตานักเรียนนี่แหละ แล้วเขาบอกว่าไอ้บล็อกไม้ของอีกอันหนึ่งอ่ะมันหนักเท่ากับฝาขวด7อัน แสดงว่าไอ้ลูกแก้ว4ลูกเนี้ยจะเท่าหนักเท่ากับฝาขวดนี้เลย โอ้นักเรียนบอกโอ้พระเจ้ายากจังเลย ใช่ เอาละคุณครูลบนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรียนอีกจะเข้าใจนะ คุณครูขอบอกแค่นี้ก่อนลอกตามครูมา เดี๋ยวจะเจอแบบฝึกหัดอันต่อไปแล้วจะรู้เรื่องมากขึ้น คณิตศาสตร์ข้อเดียวไม่สามารถทำให้นักเรียนเข้าใจได้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวต้องไปข้อต่อไปต่อ เอาละผ่านก่อนนะผ่านก่อน เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองทำหน้าต่อไปก่อน และเดี๋ยวคุณครูจะช่วยสรุปทฤษฎีท้ายหน้านี้นะคะ แต่จะสรุปให้หลังจากที่นักเรียนได้ลองฝึกทำด้วยตัวเองก่อน ข้อนี้ไม่ได้สั่งให้เขียน แต่สั่งให้วงล้อมรอบคำตอบ จะไปแล้วนะ อีกนาทีเดียวคุณครูจะจบแล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำเองแล้วนะคะ วงล้อมรอบคำตอบ นักเรียนมาดูนี่ขวด นักเรียนคือบางครั้งมันไม่ให้ตัวหนังสือมา แต่เราก็ต้องรู้ว่าอันนี้คือขวดนะ อ้าวขวด และอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คือลูกแก้ว เอานักเรียนมานับลูกแก้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครูนับลูกแก้วได้9ใบ ครูก็มาวงเลข9นี้ แปลว่าขวด1ใบหนักเท่ากับลูกแก้วนี่ เขาใช้คำว่าเท่ากับเห็นไหมคะ นักเรียนจะสังเกตว่าคานที่เรามองเนี่ย หรือเครื่องชั่งแบบไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเนี่ย มันไม่เอียง นักเรียนอาจจะบอกว่าหนูมองว่าเอียง เอาไม่รู้นะ คือโจทย์เขาบอกมาว่าไม่เอียง เพราะว่าโจทย์เขาใช้คำว่าเท่ากับมา ทำตามโจทย์ไปนะคะ เพราะว่าคุณครูไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโจทย์ได้ เพราะว่าเขากำหนดมาแบบนี้ คือตัวคุณครูมองเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าตรงเนี้ยตาชั่งตรงนี้มันเหมือนจะเอียงๆนิดๆนะ มันแบบไม้เหมือนไม้มันงอลง แต่ข้างนี้มันก็งอลงอ่ะ แต่มันงอลงไม่เท่ากันน่ะ แต่เขาบอกมาว่ามันเท่ากัน เมื่อเขาบอกว่ามันเท่ากันก็เท่ากันนะนักเรียน อ้าว เพราะเขาใช้คำว่าเท่ากับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนักเรียนจะสังเกตว่ามีขวด เนี่ยมีขวดอยู่1ใบ ละเนาะ แล้วก็ไม่บอกอะไรมาเลยเฮ้ยนะ มียายผู้หญิงคนนี้ตาโตหน้าตาตลกเนี่ย อยู่ๆก็เอาแขนขึ้นไปเท้า นะ แล้วก็บอกว่าขวดเนี่ยหนักเท่ากับ กี่ลูกแก้ว โอ้ เขาให้เราคิดเองนะคะ เมื่อเราคิดเองเราเลยบอกอ๋อ ถ้าให้หนูคิดเองใช่ไหม กระติบกับนนเป็ก หลายๆคนที่เรียนเนิร์ดนะ กระติบนนเปิ๊ก เรียกเปลี่ยนชื่อเด็กหมดเลยกระติบนนเป็ก เนิร์ดน้ำเพชร5คนเนี่ยจะเข้าเรียนเป็นประจำ5คนนี้ก็เลยบอกคุณครูว่าอ๋อคุณครูคะถ้างั้นหนูตอบแทนเยคนนี้เลยว่ามันก็ต้อง9ใบค่ะ ถูกต้องนักเรียนใช่แล้วนะคะ เพราะว่ามันว่างเปล่าแต่เขาถามว่าถ้าให้เธอลองคิดน่ะจะหยิบลูกแก้วมาใส่กี่ใบถึงจะเท่าก็หยิบมาเท่ากับข้อเมื่อกี้9ใบแค่นี้นะคะเอาละที่เหลือครูให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะคะครูเชื่อว่านักเรียนจะทำมันได้และผู้ปกครองจะสามารถพานักเรียนของครูไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้องได้หน้านี้คุณครูขอติดดาวนะคะเอาละสำหรับคลิปนี้นะคะใช้เวลาในการอธิบายไปนานพอสมควรเนื่องจากเป็นเรื่องใหม่มีความละเอียดอ่อนเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ หมดเวลาค่ะสวัสดีค่ะ